สวัสดีค่ะ เราจะมาพาวัวกินน้ำนะคะ พ่อออกมาล่ามเนาะเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวเราจะมาเอาวัวกินน้ำแล้วก็เปลี่ยนที่ให้น้องไปกินหญ้าตรงอื่นต่อนะคะ ไปกัน นี่ที่เราเอาน้องเขามาไว้ตรงนี้นะ สงสัยจะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง แม่นำทางไปก่อนแล้วนะคะ ไปดูกัน ข้างหลังเปล่า ง่าย
ขายแน่กันนะ
ไง เจอแล้ว เอา
โอ้ยเนาะมีปัดพากันกินกันเนาะ
วัวมันกลัวลูกวัวนะ
งวนไป
เออเห็นแต่ว่าไอออยมันบอกว่าไม่ค่อยให้ลูกมันกินนมนะ ออยกับออดี้บอกว่ามันไม่ค่อยให้ลูกกินนม
นี่มัน
กินนมยาก
มา
แล้วนี่คืออะไร มากันทำไมเนี่ย ที่เห็นว่าลูกน้อง3ตัวของเราพากันเกาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ นางไปโดนมดกัดกันมาเว้ย นางไปหยอกกันตรงรังมด ก็คือตอนเช้าพ่อจะเป็นคนพาออกมาล่ามนะคะ ให้น้องได้กินหญ้า
มัน หญ้ามันอันนี้มากเลย
ให้น้องได้มาสัมผัสธรรมชาติข้างนอกเนาะ
เราจะย้ายน้องไปข้างหน้ากัน
ก็
จะย้ายน้องไปก่อน
ไม่อยากขังน้องไว้ใน ออกห้องนานๆนะคะ ก็เหมือนเราก็ไม่อยากที่จะโดนขังอยู่ในห้องนานๆใช่ไหมคะทุกคน เราก็อยากออกข้างนอกเนาะ น้องวัวก็เหมือนกันนะคะ เราจะเลี้ยงน้องแบบแต่อยู่ในคอกไม่ได้นะคะ น้องเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเนาะ เดี๋ยว นี่นะคะ แม่ก็จะพาน้องมาตรงที่ตรงนี้แทน เพราะตรงนั้นมัน หญ้ามันไม่รู้เหมือนกัน นะคะ เราก็จะย้ายน้องจากที่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้เนาะ ให้น้องมาอยู่ ข้างๆแทนนะคะ เป็นบ้านอยู่ติดกันนะคะ เขาไม่ได้อยู่แล้ว เขาไปอยู่บ้านข้างนอก เขาทำบ้านใหม่นะคะ นี่ ปอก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  ไปเอาคุกันดีกว่านะ มาใส่น้ำให้น้องวัวกิน หญ้าสูง
ตัวอะไรมันลุม
มันอะไรกันครับหน้า นี่มันคืออะไรเขา ตามมาทำไมกันหมดเนี่ย
นี่ก๊อกอยู่นี่
ไหน เปิดกรอกน้ำ
ดีนะคุณน้อยบอกว่าเอาน้ำเนี่ยให้มันเลยกินได้ แล้วก็เปิดน้ำ
มันอะไรกันเนี่ย
ไอ้สูมานี่
นี่คืออะไรคะ
นี่จุงดูจุง
นี่เด็กมาช่วยเลี้ยงหรือว่ามาช่วยเพิ่มความวุ่นวาย
หมาเลี้ยงงู ตรงปะล่ะ
เอ๊ะ แปลกๆ ตรงแบบแปลกๆนะ เอียงนะเนี่ย <laughs> เราก็จะต้องเก็บพวกถุงพลาสติก พวกเศษแก้ว เศษอะไร เศษหลอดอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเก็บออกให้หมดนะคะ เพราะว่าบางทีน้องวัวเขากินน่ะ เขาไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่กินได้หรือไม่กินได้ บางทีเขากินหญ้าแล้วมัน ลิ้นเขายาวเนาะ เวลาเขาใช้ลิ้นตวัดหญ้าเข้าไปกินเข้าปากอย่างเงี้ย บางทีมันก็ติดเข้าไปด้วย แล้วน้องเขาก็ไม่รู้ว่ามีเศษพวกนี้เข้าไป เขาก็เคี้ยว เพราะเขาคิดว่าเป็นหญ้าเนาะ เราต้องคอยเก็บออกนะคะ ไม่งั้นมันจะเข้าไปอยู่ในท้องน้องแล้วมันไม่ย่อย แล้วก็จะทำให้น้องวัวของเราเนี่ยคือป่วย ป่วยแล้วน้องเขาก็จะเสียเลยนะคะ เพราะว่า มันไม่ย่อยเนาะ นี่
เนี่ยเต็มเลยนะต้องเก็บดิ
มะนาว ทุกคน เยอะมาก ดูดูดูดกมาก
หล่นเยอะๆนะใต้ต้น
ดูสิ มะนาวดกมากเลยอ่ะ โอ๊ะ หนาม <laughs> อ้าเจ็บ
ที่ไม่จับ บีบเอาขนาดนั้นเลย
ไปจับโดน <laughs> ดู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 
ลูกใหญ่ก็เธอเลย
น่ะข้างในก็มี
เนี่ยมันจะลูกใหญ่แล้วก็น้อยฉันไม่มาเข้ามาเก็บว่ะ
เหลืองเหลืองเห็นไหม นี่กำลัง ออกมาใหม่ก็มี
นี่ เลอะเลยดูนี่
เยอะมาก ดูสิ ลูกใหญ่ด้วยนะ ดูสิทุกคน มันใหญ่มากเลยอ่ะ นี่
นั่นร่วงต่อหน้าต่อตาเลย
ใหญ่มาก มะนาวค่ะ
นี่ไปเด็ดของเขาด้วย
หนูเด็ดมาแล้วหนึ่ง
โอ้โห
เด็ดให้ดูว่ามันใหญ่นะ
ถ้ามันร่วงแล้วก็เก็บ
สองอันเห็นไหม
เท้า
อันนี้เด็ดให้ดูเฉยๆนะคะ มันใหญ่มาก นี่ตรงนี้ก็มีอีกสอง ลูก นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ดูสิ เต็มเลย อีก3ลูกกำลังจะใหญ่นะ ดูดู
โอ้ยไว้ใกล้มันเยอะเดี๋ยวมันก็ ใกล้เกิน ดูมะนาวหล่นดิ
มะนาวหล่นเต็มเลย
ขอหน่อยเด้อ
<laughs>
น้อยไม่ห่วงหรอก นู่นข้างในมีขี้เกียจมุดเข้าไป
ไม่ต้องเข้าไปหรอกแม่
มด นี่
ไอ้ปังโดนมดกัดอ่ะนี่
แต่นิดเดียวก็หล่นละ
มันสุกแล้วไง
เหลือง นี่ ดู
โอ
มัน้หล่นนะ
มะนาวหล่นนะคะ <laughs> โอ้ดกดกจังเลยเนาะ
นี่คือวัวที่ดีนะคะทุกคนเราเลี้ยงเนี่ยเราต้องจับเขาได้นะ ไม่ใช่ว่าจับแล้วเขามาชนเราแล้วก็ดีดเรานี่ไม่ได้นะคะ เราเลี้ยงเราต้องจับได้นะคะทุกคน แสดงว่าวัวตัวนั้นไม่ดื้อนะ อันนี้ไม่ดื้อนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยจับได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปตอนเย็นอีกทีนึงเนาะ ไปเอาน้องเข้าคอกกันค่ะทุกคน
คือว่าตอนนี้เราจะมาเอา น้องวัวเข้าคอกนะคะ แต่ประเด็นคือไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันไหม ใส่สีแดงมา เดี๋ยวลองดูทุกคน
ก็คือเราได้ไปทำการอาบน้ำมาเนาะ แล้วพออันนี้คือ4 โมงจะ5 โมงแล้วนะคะ จะเอาน้องเข้าคอกนะทุกคน แต่ใส่สีแดงมา ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวกันไหม เดี๋ยวต้องลองไปดูนะคะ โอเค สรุปว่าไม่มีผลนะคะ สีแดงสามารถใส่ได้นะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ผิดพลาด มากๆเลยของน้องแว่นนั่นก็คือ การต้อนน้องวัวเนี่ย เขาไม่ให้เดินนำหน้าวัวนะคะทุกคน เขาให้เราเดินตามหลัง
เพราะว่ากันน้องชนเรานะคะ แต่น้องแว่นไม่รู้เนาะ น้องแว่นจำไม่ได้ มือใหม่หัดขับนะคะ เคยเลี้ยงตอนเด็กๆนะ แต่ว่าจำไม่ได้มันนานมาก ก็เลยเดี๋ยวเรามาฝึกกันใหม่เนาะ
คือการเอาเข้าคอกอะไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคน ตัวที่เป็นแม่ไม่ยากเลย <laughs> ส่วนลูกนี่คือต้องรอพ่อกับแม่เข้ามาในบ้าน เลิกงานเข้ามาแล้วช่วยกัน ถึงจะได้ เข้าไปในคอกนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ใช้สมาชิกเยอะอยู่ <laughs> แต่โดยรวมแล้วก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ สนุกดีเนาะ เราก็หัดกันไป เดี๋ยวก็ชิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ